บทที่เก้าสิบแปด ท่านพ่อท่านแม่คราวนี้มีทางรอดแล้วเจ้าค่ะ พอมาถึงนั้นก็พูดโพล่งออกมาทันทีเสี่ยวซึงฮวาใส่หน้าอย่างจนใจ จะวิ่งมาจากไหนกันนี่เหงื่อไหลใครย้อยขนาดนี้นางพักแล้วกินขนมสักชิ้นก่อนสิ แต่เมิ่งเฉียวเอ๋อไม่สนใจขนมสักนิดท่านแม่ข้าเคยบอกท่านแล้วใช่ไหมว่าข้าเฉียนเหลาและเฉียนหวินจะไปตามหายอดคนได้ยินว่ายอดคนท่านนั้นมีวิชาแพทย์สูงส่งใต้หล้านี้ไม่มีโรคอะไรที่รักษาไม่ได้ไม่มีพิษชนิดไหนที่เขาแก้ไม่ได้เพียงแต่คนผู้นี้มักจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วหาตัวไม่ง่ายเท่านั้นพวกเราช่วยกันสืบข่าวไปทั่วในที่สุดเราก็ได้ข่าวที่แน่นอนแล้วว่าระยะนี้ยอดคนท่านนี้พักอยู่ที่เขาวินเซียเรารีบพาท่านพ่อไปขอให้เขาช่วยถอนพิษให้กันเถอะเจ้าค่ะ นางพูดเร็วมากจนเสี่ยวซึงฮวามึนงงไปหมด พวกเจ้าไปได้ยินชื่อยอดคนท่านนี้มาจากไหนกันเขาสามารถถอนพิษได้จริงหรือ ควรรู้ว่ายามนี้เสี่ยวจันถิงมีสุขภาพอ่อนแอเขาวินเซียอะไรนั่นถ้านางจำไม่ผิดน่าจะอยู่ห่างจากที่นี่ไปสามร้อยลี้อยู่ดีๆทะเลอร์ทะล่าเดินทางไปถึงสามร้อยลี้โดยไม่ถามให้แน่ชัดก่อนได้อย่างไร หากไปถึงแล้วกลับพบว่าเป็นแค่สิบแปดมงกุฎจะไม่แย่ไปกันใหญ่หรอกหรือท่านแม่พวกข้าสืบมาอย่างละเอียดแล้วไม่มีทางผิดพลาดแน่พวกเราได้ยินมาว่ายอดคนท่านนี้แซ่เซี่ยผู้คนเรียกเขาว่าหมอเทวดาเซี่ยปกติมักจะพาภรรยาเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเวลาช่วยรักษาอาการป่วยให้ผู้คนก็ไม่เคยเก็บค่ารักษาแม้แต่อีแปะเดียว ว่ากันว่าวิชาแพทย์ของเขาล้ำเลิศมากจนถึงขั้นเคยช่วยให้คนตายที่นอนอยู่ในโลงฟื้นขึ้นมาเสียด้วยซ้ำ ไม่เคยเก็บค่ารักษาแม้แต่อีแปะเดียวเสี่ยวซึงหัวฟังแล้วรู้สึกไม่เหมือนสิบแปดมงกุฎสักเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นเขาเดินทางรักษาผู้คนไปทั่วก็เพราะใจดีอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ใช่รักษาให้เปล่าๆข้าได้ยินมาว่าหมอเทวดาท่านนี้ดูดวงชะตาเป็นด้วยคนป่วยที่เขารักษาต้องบอกวันเดือนปีเกิดของตนเองให้เขารู้หากเป็นวันเดือนปีเกิดที่เขาพอใจเขาจะเก็บเส้นผมของฝ่ายตรงข้ามไปเส้นหนึ่ง ช่างเถิดเดี๋ยวหมอเทวดาเดี๋ยวก็ดูดวงฟังดูเหมือนพวกเล่นปาหิในยุทธภพไม่มีผิด เซียวเจินถิงเอ่ยเสียงเรียบ ลำบากพวกเจ้าแล้วแต่อย่างไรก็ต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนระวังจะถูกหลอกเอาได้ เมืองเฉียวเอ๋อเห็นพ่อแม่สามีไม่ใส่ใจก็เริ่มร้อนใจท่านพ่อท่านแม่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะเจ้าคะพวกเราสืบข่าวตามทางไปเรื่อยๆยากนักกว่าจะหาหมอเทวดาเสียท่านนั้นพบตอนนี้เฉียนเหยาและเฉียนวินเฝ้าอยู่ที่นั่นเพราะกลัวว่าเขาจะจากไปเสียก่อนแล้วให้ข้ารีบกลับมาพาท่านพ่อไปนี่แหละเจ้าค่ะ เซียวจันถิงเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็กลับเอ่ยขึ้นว่า ตอนนี้ค่ำแล้วเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนรอพรุ่งนี้พอจะส่งคนไปสืบข่าวแล้วตัดสินใจกันอีกที เมืองเฉียวเอ๋อได้ยินเช่นนี้แม้ในใจจะร้อนรนมากแต่ก็จำต้องยอมรับวันรุ่งขึ้นเซียวจันถิงส่งคนไปสืบข่าวเพียงแค่ครึ่งวันก็ได้ข่าวกลับมาหมอเทวดาเซี่ยผู้นั้นมีวิชาแพทย์สูงส่งจริงโดยเฉพาะฝีมือการฝังเข็มยิ่งเรียกได้ว่าสูงล้ำดุจเทพเชียวเลยทีเดียวเพียงแต่คนผู้นี้มีนิสัยแปลกประหลาดปกติมักจะพาภรรยาออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วหาตัวไม่ง่ายเลย ท่านหมอเฉิงผู้เป็นหัวหน้าหมอหลวงกล่าวเขาเคยพบท่านหมอเซี่ยมาก่อน หากให้ท่านหมอเซี่ยตรวจอาการของกงเย่ดูบางทีอาจจะมีวิธีพิสดารที่ช่วยขจัดพิษในร่างได้ก็เป็นได้ เสี่ยวซิงหัวได้ยินเช่นนี้ใจย่อมหวั่นไหวมากนางจึงหันไปเกลี้ยกล่อมเสี่ยวจันถิงยามนี้หมอหลวงในวังล้วนจนหนทางไม่ว่าอย่างไรเราก็ควรลองดูข้าจะไปเป็นเพื่อนท่านเองหากไม่สำเร็จก็ถือว่าเราออกไปท่องเที่ยวผ่อนคลายอารมณ์ก็แล้วกัน เสี่ยวจันถิงพยักหน้า หลังจากกราบทูลให้ฮ่องเต้ทรงทราบก็เริ่มเก็บสัมภาระเตรียมรถม้าสำหรับเดินทางไกลเตรียมเดินทางไปยังเขาบินเซี่ยเผยเหิงทราบข่าวก็รีบรุดมาหา ข้าเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่ายาที่ท่านพ่อดื่มต้องเคี่ยวนานแค่ไหนต้องใส่ยาสมุนไพรตัวไหนเวลาไหนและต้องใช้ไฟแรงแค่ไหนหากปล่อยให้มามากับสาวใช้จัดการข้าไม่วางใจเลยเจ้าค่ะ เสี่ยวสิงหัวคิดดูก็รู้สึกว่ามีเหตุผลจึงตัดสินใจให้เพ่ยเหิงตามไปด้วยส่วนเมิ่งเสี่ยวเอ๋อให้รั้งอยู่ที่จวนช่วยเซียวเหมยดูแลเด็กน้อยทั้งสองตอนนี้เจ้าก็อายุไม่น้อยแล้วสมควรมีลูกสักคนแต่แม่ก็รู้ว่าหากเจ้าเป็นแม่คนในตอนนี้เจ้าก็คงทำได้ไม่ดีแน่ดังนั้นรีบฉวยโอกาสเรียนรู้วิธีดูแลเด็กจากเซี่ยวเหมยไว้จะได้เตรียมตัวไว้เผื่อสำหรับอนาคต จากนั้นก็ไล่ให้เมิ่งเฉียวเอ๋อไปหาเซี่ยวเหมยเมิ่งเฉียวเอ๋อที่เห็นเช่นนี้ก็หัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้แต่นางเองก็เข้าใจว่าจะทิ้งเซี่ยวเหมยไว้ที่จวนคนเดียวไม่ได้จึงจำใจรั้งอยู่ที่จวนตามคำสั่งของแม่สามีเสี่ยวซึงฮวาพาสามีและบุตรสาวออกจากเมืองเอี้ยนจิงมุ่งหน้าไปยังเขาบินเซี่ยเวลานี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงสองข้างทางจึงเต็มไปด้วยสีเหลืองอ่อน บางครั้งเมื่อมีลมพัดผ่านก็จะมีใบไม้สีทองร่วงลงมาบนถนนถนนหลวงยังไม่มีคนคอยเก็บกวาดท่ามกลางเสียงกระดิ่งผูกคอม้าดังกังวานกีบม้าเท้าเหยียบย่ำลงบนใบไม้สีเหลืองอ่อนนุ่มเป็นจังหวะทำให้รถม้าแล่นไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงกว่าปกติเสี่ยวซึงหัวกับเสี่ยวจันถิงนั่งอยู่ในรถม้าคันหน้ารถม้าคันนี้กว้างขวางมากนางประคองเสี่ยวจันถิงให้เอนกายลงบนเบาะก่อนจะเลิกม่านขึ้นมองออกไปด้านนอก ท่านดูสิภูเขาด้านนอกถูกปกคลุมด้วยสีเหลืองทองดูคล้ายกับเขาคุยจี้ของเราเหลือเกิน เสี่ยวจันถิงหันไปมองด้วยแววตาที่แฝงด้วยรอยยิ้ม คล้ายอยู่บ้างจริงๆไม่ว่าหมอเทวดาคนนั้นจะรักษาได้หรือไม่เราออกมาเที่ยวบ้างก็ดีเหมือนกัน ใช่ เดิมก็ไม่ได้หวังอะไร จะรักษาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสี่ยวซึงฮวาได้ยินเช่นนี้ก็ยิ้มพลางหันไปมองทิวทัศน์ด้านนอกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามการเคลื่อนไหวของรถม้าภูเขาลูกแล้วลูกเล่าดูราวกับภาพวาดพู่กันซึ่งแขวนอยู่ตรงขอบฟ้าอันห่างไกล ในฤดูใบไม้ร่วงเช่นนี้ขุนเขาใหญ่น้อยล้วนถูกแต่งแต้มด้วยสีเหลืองทำให้ดูสดใสขึ้นไม่น้อยแม้เสี่ยวจันถิงจะบอกว่าไม่ใส่ใจแต่นางก็รู้ว่าเขาหวังว่าสุขภาพของตนเองจะแข็งแรงขึ้นหวังว่าตนเองจะได้กลับไปเป็นลูกผู้ชายที่หยัดยืนสู้ฟ้าดินเหมือนในอดีตได้อีกครั้งนางเองก็หวังว่าหมอเทวดาเซี่ยผู้นั้นจะสามารถรักษาอาการของเสี่ยวจันถิงได้เสี่ยวจันถิงร่างกายไม่แข็งแรงรถม้าย่อมไม่กล้าเล่นเร็วเดินทางเช่นนี้ไปเรื่อยๆประมาณสิบวันในที่สุดก็ไปถึงเชิงเขาวินเซีย เสี่ยวเฉียนเหยาซึ่งได้รับข่าวล่วงหน้ามารอรับขบวนของบิดา ทิ้งเสี่ยวเฉียนหวินให้อยู่เฝ้าบนเขาป้องกันไม่ให้หมอเทวดาหนีไปก่อน ท่านพ่อท่านแม่ข้าได้ยินมาว่าระยะนี้มีคนมาขอให้ท่านหมอเสี่ยรักษาไม่น้อยแต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ยอมรักษาอาการป่วยให้ใครง่ายๆขอรับ ข่าวนี้แพร่สะพัดออกมาไม่นานนี้เซียวเฉียนเหยาฟังแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยแต่ต่อให้อีกฝ่ายไม่ยอมรักษาก็ต้องลองไปขอร้องดูสักครั้ง หลายวันมานี้เฉียนหวินคอยเฝ้าอยู่ที่นอกบ้านของท่านหมอเซี่ยแต่ก็ยังไม่ได้พบหน้าเขาเลยสักครั้ง ช่างเถิดหาที่พักก่อนเดี๋ยวแม่จะตามไปดูกับพวกเจ้า จริงๆเซียวซึงฮวาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากสักนิดเป็นหมอก็ต้องรักษาคนป่วยอยู่แล้วไม่ใช่หรือพวกนางอุตส่าห์เดินทางมาไกลถึงสามร้อยลี้แค่พูดจาให้ดีหน่อยแล้วมอบของขวัญให้อีกฝ่ายชอบก็คงหมดเรื่องแล้วแต่พอขึ้นไปบนเขาวินเซียเมื่อไปถึงบ้านของหมอเทวดาเซียนางก็รู้สึกว่าตนเองคิดง่ายเกินไปที่แท้บ้านบนภูเขาของหมอเทวดาเซียเป็นแค่กระท่อมธรรมดาหลังหนึ่งด้านนอกลอยล้อมด้วยรั้วไม้ไผ่แต่นอกรั้วไม้ไผ่กลับมีผู้คนอยู่มากมายเมื่อเดินเข้าไปถามถึงได้รู้ว่าที่แท้คนเหล่านี้ต่างก็มาขอให้หมอเทวดาเซียรักษาอาการป่วยให้เช่นเดียวกันบางคนเดินทางไกลถึงสี่ห้าร้อยลี้เสียด้วยซ้ำนี่ชักจะยากขึ้นมาเสียแล้วสิ มีหนทางไหนบ้างไหมอย่างน้อยก็ต้องหาทางพบหมอเทวดาเซียให้ได้สักครั้งเสี่ยวซึงฮัวถามเสี่ยวเฉียนหมินเสียงเบา เสี่ยวเฉียนหมินเฝ้าอยู่บนภูเขามาหลายวันแล้วเขาขมวดคิ้วพลางส่ายหน้า ท่านแม่ไม่ง่ายเลยหลายวันนี้ข้าได้เห็นหน้าหมอเทวดาเสียเพียงครั้งเดียวซ้ำเขายังไม่สนใจข้าสักนิดเลยขอรับ จริงๆพอตกค่ำบ่าวรับใช้ของหมอเทวดาเซียก็จะออกมาขับไล่ผู้คนไม่ยอมให้เฝ้าอยู่ที่นี่เพราะกลัวจะรบกวนการพักผ่อนของเซี่ยฮูหยินทุกคนถูกขับไล่ไปจนหมดมีเพียงเสี่ยวเฉียนหวินชี้แซงทำเป็นจากไปก่อนจะอาศัยเส้นทางเล็กๆมาแอบซุ่มอยู่ในพงหญ้าข้างกระท่อมรออยู่ตลอดทั้งคืนถึงได้เห็นหมอเทวดาเซี่ยออกมาเด็ดยาสมุนไพรเขารีบเข้าไปขอพบแต่หมอเทวดาเซี่ยกลับไม่สนใจเขาสักนิดแม้ยามนี้เขาจะเป็นถึงอู่ช่างโห แต่ก็ไม่อาจใช้ดาบพาดคอผู้อื่น บีบบังคับให้ไปรักษาบิดาของเขาได้ แถมจะว่าไปท่านพ่อก็ยังมาไม่ถึงเขาวินเซีย เขาจึงไม่กล้าทำอะไรโดยพละการ เสี่ยวซึงฮวาขมวดคิ้ว ขุนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ แม่จะหาวิธีรั้งอยู่บนเขากับเจ้า ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องหาทางไปพบหมอเทวดาเสี้ยผู้นี้ แล้วขอร้องเขาให้ได้ นางชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อ บ่าวรับใช้ของตระกูลเซี่ย มีวรยุทธ์หรือไม่ มีขอรับ ซ้ำยังดูเหมือนจะเป็นยอดฝีมืออีกด้วย ไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถขับไล่ผู้คนทั้งหมด ให้ลงจากภูเขาไปได้ เสี่ยวสิงหัวพยักหน้า ดูท่าหมอเทวดาเซี่ยผู้นี้ คงจะมีฐานะไม่ธรรมดา ไม่ใช่หมอบ้านนอกทั่วไปแน่ๆ เราไม่อาจบีบบังคับมากเกินไป ไม่เช่นนั้น อาจจะทำให้เขาไม่พอใจได้ ถ้าตอนนั้นเขายืนกรานไม่ยอมช่วย แม่ก็มีแต่ต้องใช้วิธีตือเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องขอให้เขาช่วยตรวจดูอาการของพ่อเจ้าให้ได้ ท่านแม่พูดถูก แต่ตอนกลางคืนอากาศหนาวเย็น ให้ข้ากับพี่ใหญ่เฝ้าอยู่ที่นี่เถิดขอรับ ไม่ แม่จะอยู่เอง เสี่ยวซิงฮวารู้ดี บุตรชายทั้งสองยังหนุ่มยังแน่น ยอมทำอะไรได้ไม่สะดวกเท่านาง ถึงตอนนั้นหากได้พบหมอเทวดาเซี่ย อย่างมาก นางก็แสร้งทำเป็นหมดสติ ดูสิว่าหมออย่างเขายังจะเพิกเฉยได้หรือไม่ หากเขาสนใจนาง ก็หมายความว่ายังมีโอกาสพูดคุยกัน เสี่ยวซิงฮวาตัดสินใจแล้ว แต่พอเห็นบุตรชายไม่วางใจ นางก็เลยบอกเล่าความคิดตนเองให้เขาฟัง แม้เสี่ยวเฉียนหมิงจะเป็นห่วงมารดา แต่ไม่อยากให้มารดาลำบาก แค่คิดๆดูก็เห็นว่ามารดาพูดมีเหตุผล หากตนเองเฝ้าอยู่บนเขา ก็ใช่ว่าจะเอาชนะบ่าวรับใช้ตระกูลเซี่ยได้ ซ้ำต่อให้เอากำลังพลมาล้อม ก็ใช่ว่าจะบีบบังคับให้อีกฝ่าย ยอมรักษาบิดาได้อยู่ดี เรื่องแบบนี้จะใช้ไม้แข็งไม่ได้ แผนแสร้งทำเป็นอ่อนแอย่อมดีกว่ามาก และแผนแบบนี้ต้องให้ท่านแม่เป็นคนลงมือถึงจะได้ผล หากแผนนี้ไม่สำเร็จ ค่อยใช้ไม้แข็งบีบบังคับ ถึงตอนนั้นอีกฝ่ายไม่ยอมรักษา ก็ต้องรักษา หลังจากลงจากเขาเซียวซึงฮวา บอกเล่าแผนการให้ลูกที่เหลือฟัง เสี่ยวเฉียนอยู่กับเพ่ยเหิง ต่างก็ไม่เห็นด้วย เพ่ยเหิงถึงกับเสนอตัวว่า จะขึ้นเขาไปทำตามแผนแทนเอง เสี่ยวซึงฮวาปฏิเสธทันที เด็กสาวอย่างเจ้าหน้าบาง มีหลายเรื่องที่ไม่สะดวกจะทำ หากถูกจับได้ แผนของเราไม่ต้องล้มเหลวหรอกหรือ เสี่ยวซึงฮวาสรุป ก่อนจะกำชับลูกๆไม่ให้บอกเสี่ยวจันถิง หลายวันหลังจากนั้น นางจะอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยวจันถิงในตอนกลางวัน รอจนเขานอนแล้ว ก็รีบตามบุตรชายขึ้นเขา ไปซุ่มรออยู่นอกกระท่อมของหมอเทวดาเซี่ย อากาศยามค่ำคืนในฤดูใบไม้ร่วงในป่าลึก หนาวกว่าด้านนอกมาก แม้เสี่ยวซึงฮวาจะสวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเย็นที่เท้าเราก็มีลมหนาว แทรกผ่านเข้ามาในกระดูก นางรู้ดีว่านี่เป็นโรคประจำตัว ที่เกิดจากการแช่อยู่ในน้ำเย็นมาหลายปี หลายปีนี้นางมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นมาก อาการไม่เคยกำเริบ จึงคิดเอาเองว่าหายดีแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าเพิ่งมาเฝ้าอยู่บนภูเขาไม่กี่วัน ก็เริ่มปวดขึ้นมาอีก ที่น่าจนใจที่สุดก็คือท่านหมอเซี่ยผู้นี้ทำตัวราวกับเซียน วันๆเอาแต่หลบซ่อนอยู่ในกระท่อม ไม่เคยโผล่หน้าออกมาสักครั้ง เฝ้าอยู่สองสามวัน นางก็อดสงสัยไม่ได้ คงไม่ใช่ท่านหมอเซี่ยจากไปแล้วหรอกนะ เป็นไปไม่ได้ขอรับ ข้ากับพี่ใหญ่ผลัดกันเฝ้าทางขึ้นเขาอยู่ตลอดเวลา ยังไม่เห็นพวกเขาออกมาเลย ไม่อย่างนั้น ให้แม่แสร้งทำเป็นหมดสติ แล้วขอร้องให้ช่วยเหลือดีไหม บางทีพวกเขาอาจจะได้ยินก็ได้ แต่เซียวเฉียนหมินไม่อาจตัดใจให้มารดาต้องลำบาก ท่านแม่ ไม่ได้ หากท่านเป็นลมอยู่ที่นี่ข้าก็ต้องรีบหลบ ถึงตอนนั้นหากท่านหมอเซี่ยไม่ยอมออกมา ท่านไม่ต้องนอนทนหนาวอยู่ตรงนี้หรอกหรือ ยามกลางคืนบนภูเขา อากาศหนาวเย็นมาก หากไม่สบายไปก็คงแย่แน่ๆ เซียวซึงหัวคิดคิดดู ก็รู้สึกว่ามีเหตุผล สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกอื่น ไหนเมื่อตัดสินใจแล้ว ก็มีแต่ต้องอดทนรอต่อไป แต่หลายวันต่อจากนั้นบ่าวรับใช้ของหมอเทวดาเซี่ยกลับไม่ยอมให้ใครขึ้นเขาไปบนเขาหินเซี่ยอีก แม้กระทั่งตอนกลางวันก็ไม่ได้ เห็นใครก็ไล่ลงจากเขาหมด ซ้ำคำพูดที่ใช้ก็โอหังเอามากๆ เรื่องนี้ทำให้ผู้คนต่างไม่พอใจ ใครๆต่างก็พูดว่า หมอเทวดาสมควรมีใจเมตตา ช่วยเหลือผู้คนถึงจะถูก ทำไมถึงได้มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ ไม่ยอมช่วยรักษาอาการป่วยยังพอว่า ตอนนี้ถึงกับยึดครองเขาหินเซี่ยเอาไว้ เห็นชัดๆว่าไม่ยอมเหลือทางรอดให้ผู้อื่นเลย บางคนที่ทนรอมาหลายวัน ก็ยังไม่ได้พบหมอเทวดา ต่างก็โมโหมาก พอเห็นว่าอีกฝ่ายพูดจาไม่ถูกหู ก็เกือบจะลงไม้ลงมือกับบ่าวรับใช้ตระกูลเซี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าบ่าวรับใช้คนนั้น มีความเป็นมาอย่างไร เห็นชัดๆว่าเขาไม่ได้ทำอะไร อีกฝ่ายก็ลงไปนอนกองกับพื้นเสียแล้ว ทุกคนอ้าปากค้าง ในใจต่างรับรู้ว่าบ่าวรับใช้ผู้นี้ มีวรยุทธ์สูงส่ง ดังนั้นจึงไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง บางคนเลือกที่จะจากไป แต่บางคนควรจะขอร้องดู แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีแผนการอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ เซียวซิงฮวาเห็นเช่นนี้ ก็คิดว่าตอนกลางคืนจะใช้เส้นทางเล็ก ย้อนกลับขึ้นไปบนภูเขาอีกครั้ง ใจคิดว่าหากต้องทนต่อไปอีก นางคงต้องทนต่อไม่ไหวแน่ ในใจก็อดคิดไม่ได้ว่า อยากใช้มีดแทงบ่าของตนเอง แล้วคลานไปเคาะประตูกระท่อมของหมอเทวดาเซี่ยเสียให้รู้แล้วรู้รอด คาดไม่ถึงว่าพอกลับไปถึงที่พัก ขณะที่กำลังรอให้เซียวจันถิงกลับแล้ว ตนเองได้ขึ้นไปบนภูเขาใหม่ ในยามพลบค่ำนางกลับมีอาการหน้ามืดตาลาย ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เซียวซึงฮวายิ้มคืน ใจคิดว่าคงเป็นไข้ไม่สบายสินะ หากเป็นเช่นนี้ ก็คงไม่จำเป็นต้องใช้แผนเจ็บตัวเอามีดแทงตนเองอีกแล้ว ขณะที่กำลังคิดอยู่ นางก็จามออกมาดังๆติดกันหลายครั้ง แม้กระทั่งน้ำมูกใสๆก็ไหลออกมา หลายวันนี้เสี่ยวจันถิง สุขภาพไม่แข็งแรง จึงเข้านอนแต่หัวค่ำทุกวัน วันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมา ก็เห็นเสี่ยวซึงฮวานอนอยู่ข้างๆ แม้จะไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกๆเหมือนเซียวซึงฮวามีเรื่องปิดบังเขาวันนี้นางจามไม่หยุดก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ เรียกหมอหลวงมาตรวจดูเถิดเกรงว่าคงไม่สบายแล้ว ว่าแล้วก็เอื้อมมือมาดึงนางเข้าไปใกล้ๆแล้วแตะหน้าผากดู เหมือนจะตัวร้อนอยู่บ้างเสี่ยวซึงฮวามีเรื่องปกปิดเขาในใจรู้สึกผิดไม่น้อยดังนั้นจึงจงใจกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า สงสัยเมื่อวานลืมปิดหน้าต่างโดนลมโกรกก็เลยเป็นไข้ แต่ทำไมข้าจำไม่ได้นะว่าหน้าต่างห้องของเราไม่ได้ปิด นางได้ยินเช่นนี้ก็เงยหน้าขึ้นมองเห็นดวงตาของเซียวจันถิงเปล่งประกายราวกับอ่านใจของนางออกเซียวซึงฮวาเริ่มตื่นตระหนกแต่เปลือกนอกยังฝืนยิ้มก่อนจะรีบกล่าวกลบเกลื่อน ข้าอาจจะลืมปิดนะ เซียวจันถิงเห็นเช่นนี้ก็หันไปสั่งให้สาวใช้เชิญหมอหลวงโดยไม่พูดอะไรอีกไม่นานนักหมอหลวงก็มาถึงหมอหลวงลงมือตรวจชีพจรให้เซียวซึงฮวาต่อหน้าเซียวจันถิง ฮูหยินมีลิ้นแดงและฝ้าขาวบนลิ้น ชีพจรลอยตึงบ่งบอกว่าถูกลมเย็นมากเกินไป จำเป็นต้องขจัดไอเย็นในร่างกายข้าน้อยจะเขียนเทียบยาให้เดี๋ยวนี้ รบกวนท่านหมอหวังแล้วรอจนหมอหลวงหวังปลีกตัวไปเขียนเทียบยาเซียวจันถิงจึงค่อยเอื้อมมือไปกุมมือนางเอาไว้พลางขมวดคิ้วแน่น คงเป็นเพราะระหว่างทางนี้ทั้งเหนื่อยทั้งกังวลมากเกินไป หลายวันนี้ก็ไม่ได้พบหน้าท่านหมอเสียท่านนั้น เจ้าร้อนใจก็เลยล้มป่วย ลำบากเจ้าแล้วจริงๆแค่ไม่สบายนิดหน่อยเท่านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแถมจะว่าไปแค่ค่าดื่มยาดื่มยาแค่ไม่กี่เทียบก็คงหายดีแล้ว ปากนางกล่าวเช่นนี้แต่ในใจกลับคิดว่ายามนี้ตนเองล้มป่วยเหมาะจะฉวยโอกาสขึ้นเขาไปหาท่านหมอเสียพอดีคราวนี้ไม่ต้องรอให้ถึงใกล้ตอนกลางคืนแล้วถึงอย่างไรตอนกลางวันบนภูเขาก็ไม่มีคนอื่นขอเพียงหาหนทางขึ้นไปได้ก็จะทำตามแผนได้อย่างแน่นอนนางวางแผนไว้เป็นอย่างดีแต่คิดไม่ถึงว่าพอนางล้มป่วย เซียวจันถิงจะคอยจับตามองนางไม่ให้คลาดสายตาเขาไม่เพียงแต่บังคับให้นางกินข้าวกินยาตรงเวลาแม้กระทั่งยามนอนกลางคืนก็ยังต้องลากนางไปนอนด้วยกันหากนางบ่ายเบี่ยงว่ามีธุระต้องไปทำเขาก็จะไม่ยอมนอนเช่นกันเมื่อเป็นเช่นนี้เซียวซึงฮวาก็กลุ้มใจเหลือเกิน หากยังเสียเวลาอยู่เช่นนี้จะได้พบท่านหมอเซี่ยเมื่อไรกัน เสี่ยวเฉียนเหยากับเสี่ยวเฉียนหวินเองก็ร้อนใจทั้งสองปรึกษากันแล้วก็ตกลงใจว่าจะไปคุกเข่าขอร้องท่านหมอเซี่ยให้ลงเขามารักษาบิดาแต่คิดไม่ถึงว่าเพิ่งคุกเข่าได้เพียงครึ่งชั่วยามบ่าวรับใช้คนนั้นก็ออกมาจากพวกเขาโยนลงมาจากภูเขาไม่ว่าจะคุกเข่าขอร้องอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์เสี่ยวเฉียนเหยานึกถึงเรื่องนี้ขึ้นได้ก็ได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แค้นใจนักแม้กระทั่งบ่าวรับใช้เราก็ยังสู้ไม่ได้ แต่เสี่ยวเฉียนหวินกลับกล่าวปลอบ ตามความเห็นของข้าท่านหมอเซี่ยผู้นี้ต้องมีความเป็นมาไม่ธรรมดาบ่าวรับใช้ของเขาต้องไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน ข้าดูแล้วเขามีรูปร่างสูงใหญ่หนวดเขารกครึ้ม ดวงตาที่จับจ้องผู้อื่นเย็นชาเหมือนภูตผี คงต้องเป็นยอดคนเหมือนกันแน่ ท่านกับข้าต่างเคยผ่านสนามรบมาคนธรรมดาย่อมไม่อยู่ในสายตาแต่เขาผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดาสู้ไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นอะไร เสี่ยวเฉียนเหี่ยวคิดดูก็ใช่ดังนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงทอดถอนใจ น้องรองเจ้าพูดถูกเพียงแต่ยามนี้เราต้องหาวิธีเชิญท่านหมอเซี่ยไปตรวจอาการท่านพ่อให้ได้หากไม่ได้จริงๆก็ต้องนำกำลังไปล้อมเขาวินเซี่ยบีบบังคับเสียให้รู้แล้วรู้รอดท่านพ่อของเราเป็นใคร ท่านเป็นถึงขอกงเย่สำยังเคยสร้างความดีความชอบต่อต้าเจ้ามามากมายจะไม่คู่ควรให้หมอเทวดาเซี่ยตรวจดูอาการเลยหรือ แต่เสี่ยวเฉียนหวินกลับคิดรอบคอบกว่าบ่าวรับใช้ผู้นี้แปลกประหลาดมากหมอเทวดาเซี่ยก็มีนิสัยแปลกประหลาดเช่นเดียวกันจะรับมือคนในยุทธภพเหล่านี้จะใช้วิธีธรรมดาทั่วไปไม่ได้หากส่งคนไปล้อมภูเขาจริงเกิดพวกเขาโมโหขึ้นมาแล้วยืนกรานยอมหักไม่ยอมงอถึงตอนนั้นใครจะมารักษาท่านพ่อของเรา ดังนั้นแผนการเดียวในตอนนี้ก็คือ ให้เผยเหิงขึ้นเขา เผยเหิง เสี่ยวเฉียนเหยี่ยวได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดี ใช่เผยเหิงเป็นสตรีหากนางแซงเป็นลมพวกเขาคงไม่ค่อยหวาดระแวงสักเท่าไหร่ หากพี่ใหญ่เห็นด้วยเราก็ไปพูดกับเผยเหิงกันเพียงแต่เรื่องนี้ต้องปกปิดไม่ให้ท่านแม่รู้ไม่เช่นนั้นท่านแม่ต้องไม่ยอมให้เผยเหิงไปลำบากแน่ แน่นอนอยู่แล้ว สองพี่น้องปรึกษากันเสร็จก็ไปหาเผยเหิงหลายวันนี้เผยเหิงลงมือเคี่ยวยาให้บิดามารดาเองใจนึกอยากจะเจ็บปวดแทนเสียด้วยซ้ำพอได้ยินแผนการของพี่ชายทั้งสองนางย่อมต้องปลกปากรับคำทันทีด้วยเหตุนี้วันนี้หลังจากปฏิบัติบิดามารดาดื่มยาเสร็จแล้วอยู่พูดคุยเป็นเพื่อนครู่หนึ่งนางก็อ้างว่าเหนื่อยแล้วขอปลีกตัวออกมาจากนั้นก็รีบตามพี่ชายทั้งสองขึ้นเขาไปบังเอิญวันนี้มีฝนโปรยปลายบรรยากาศในภูเขาทั้งชื้นทั้งมืดจนแทบมองไม่เห็นมือของตนเองเผยเหิงย่ำเท้าเดินตามพี่ชายขึ้นเขาไปเรื่อยๆด้วยความลำบากในที่สุดก็ไปถึงกระท่อมของหมอเทวดาเซี่ยกระท่อมซึ่งมีไม่กี่ห้องที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนั้นให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินแม้เผยเหิงจะมีพี่ชายสองคนคอยดูแลแต่สองขาของนางก็เต็มไปด้วยดินโคลนผมเผ้ายุ่งเหยิงสองมือหนาวเหน็บจนแทบไร้ความรู้สึก พี่ใหญ่พี่รองนี่เป็นที่อยู่ของท่านหมอเทวดาเสียอย่างนั้นหรือเจ้าคะ ใช่ เนื่องจากกลัวเขาจะถูกจับได้ เสี่ยวเฉียนหวีจึงไม่กล้าจุดไฟ ได้แต่อาศัยความรู้สึกมองไปเท่านั้น ตอนนี้ฝนตก ไม่สู้ให้ข้าแซงทำเป็นเดินเข้าไปป้วนเปี้ยนแถวๆนั้น พอบ่าวรับใช้นั้นออกมาไล่ข้าคอยหาทางท้าทาย แล้วหลอกล่อเขาไปทางอื่น ถึงตอนนั้นเจ้าก็รีบเดินไปที่กระท่อมนั่น แล้วลองดูสิว่าจะมีหนทางพบท่านหมอเทวดาได้หรือไม่ ได้เจ้าค่ะ ทำตามที่พี่รองพูดเถิด เพียงแต่บ่าวรับใช้คนนั้น มีวรยุทธ์สูงส่ง ท่านต้องระวังให้มาก แน่นอนอยู่แล้ว พี่ใหญ่ เดี๋ยวข้าจะหลอกล่อบ่าวรับใช้ผู้นั้นไป ส่วนท่านคอยอยู่ที่นี่ จะได้คอยดูแลเพ่ยเหิง ตกลงข้าจะแอบซุ่มอยู่แถวๆนี้ หากมีอะไรจะได้ออกไปช่วยเพ่ยเหิงได้ทัน สามคนพี่น้องปรึกษากันเสร็จ เสี่ยวฉินหมินก็เริ่มทำตามแผนการ เขาเป็นคนละเอียดรอบคอบ ดังนั้นจึงเดินอ้อมไปรอบหนึ่ง ก่อนจะแซงทำเป็นเหมือนเพิ่งปีนขึ้นมาจากบนเขา จากนั้นก็วิ่งตรงมาที่รั้วกระท่อม ไม่ผิดจากที่คาด ทันใดนั้นประตูกระท่อมก็เปิดออก จากนั้นคนสวมเสื้อฟางกันฝนคนหนึ่งก็เดินออกมาจากด้านใน คนผู้นั้นมีรูปร่างสูงใหญ่ เส้นผมยาวสยาย แม้เพ่ยเหิงจะเห็นไม่ชัด แต่ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็น ที่แผ่ออกมาจากร่างของอีกฝ่าย แค่มองดูก็รู้สึกหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก นางเห็นเสี่ยวเฉียนหวินวิ่งตรงมาที่รั้วกระท่อม ไม่รู้เหมือนกันว่าตะโกนอะไร จู่ๆบ่าวรับใช้ผู้นั้น ก็พุ่งตรงมาหาเขาด้วยความโมโห เสี่ยวเฉียนหวินเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งหนี บ่าวรับใช้เห็นเขาหนีก็ไม่คิดจะตาม แต่เสี่ยวเฉียนหวินกลับหันไปตะโกนเสียงดังว่า ชนชั้นมูสิกไร้ความสามารถ ยึดครองเขาวินเซียของเรา บ่าวรับใช้นั้นวิ่งฝ่าฝนตามมาทันที เสี่ยวเฉียนหวินเห็นอีกฝ่ายหลงกลก็รีบวิ่งลงจากเขา รอจนกระทั่งบ่าวรับใช้ผู้นั้นกับเสี่ยวเฉียนหวินจากไปไกลแล้ว เสี่ยวเฉียนเหยาค่อยกล่าวว่า เอาละทำตามแผนได้แล้ว เผยเหิงรีบถอดเสื้อฟางกันฝนที่สวมอยู่ออกและลุกขึ้นเดินไปที่กระท่อมหลังนั้น ยามค่ำคืนในฤดูใบไม้ร่วงจำได้มีฝนตก ลมหนาวพัดพาเอาหยาดฝนปะทะกับใบหน้าของนางทำให้ร่างของนางสั่นระริก ยิ่งไม่ได้สวมเสื้อฟางกันฝนเช่นนี้ ไม่นานนักร่างของนางก็เปียกชื้นไปหมด แต่นางก็อดทนก้าวต่อไปยังรั้วไม้ไผ่กระท่อมหลังนี้มีทั้งหมดสามห้อง ตามหลักแล้วห้องตรงกลางน่าจะเป็นที่พักอาศัยของหมอเทวดาผู้นั้น เดิมนางคิดจะแซงเป็นลมหมดสติ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าวนางก็เหยียบโดนตะไคร่ทำให้ลื่นล้มลงไปกองกับพื้น เสี่ยวเฉียนเหงาซึ่งซ่อนอยู่ห่างออกไปยอมปวดใจมาก เขาคิดจะออกไปช่วยประคองน้องสาว แต่พอนึกถึงจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ ก็จำต้องอดกลั้นเอาไว้ เพยเหิงนอนแผ่อยู่ตรงนั้น แผ่นหลังเปียกชื้น เลอะตะไคร่เต็มไปหมด ซ้ำบนพื้นยังมีเศษหินอยู่ไม่น้อย พอนางล้มมันก็ตามเข้าไปในผิว ทำให้รู้สึกเจ็บปวดมาก แต่พอนึกถึงภารกิจที่ต้องทำ เพยเหิงก็ตัดสินใจร้องไห้เสือกสะอื้น พลางร่ำร้องขึ้นว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ